เนาะ เฮาสิมาเบิ่งมาร์คแคมเนาะ มาร์คแคมเครื่อง Civic เนาะ ตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เห็นบ่ อันนี้มันสามารถโยกได้เนาะ เฮาจะบ่ให้มันโยกได้ก็ไปเฮ็ดประมาณนี้เนาะ เอาดอกริเวตมาเสียบใส่นี่เนาะ บ่ให้มันโยกได้เนาะ เอาดอกริเวตหรือว่าเหล็กแหลมๆ หยังก็มาแทงลงนี่ก็ได้เนาะ จะมีฮูในนี่เนาะ เอาออกดูพิษ เห็นบ่ มันจะมีฮูอยู่ในนี่ เห็นบ่ เฮาบ่ให้มันเคลื่อนเนาะ บ่ให้มันเคลื่อน เฮาก็เสียบลง เสียบลง นี่ เสียบลงเนาะ ให้มันล็อก แต่ตัวนี้ต้องขึ้นศูนย์ใต้บนนะ แต่ตัวนี้ต้องขนานกับหน้าฝาเครื่องเนาะ ตัวนี้เนาะ ต้องตรงกับหน้าฝาเครื่องเนาะ ก่อนจะวางโซ่เนาะ โซ่เลาลิ้น เราจะวางนี่ ตัวนี้ตรงขนานเนาะ ขนานกับฝา ขนานกับฝา ตัวนี้ไอเสียกำลังจะเปิดเนาะ ก็เลยเอียงซ้ายเอียงขวา ตัวนี้มาขึ้นสู่ใต้บนเนาะ นี่เนาะ เขาเอิ้นมาร์คแคมเนาะ ก่อนสิใส่โซ่ก็หมุนข้อเหวี่ยง ให้ลูกสูบหนึ่งขึ้นสุดเนาะ จั่งวางโซ่ได้เนาะ